ในคลิปนี้มาพบกับครอบครัวของ Shin Sonic ทั้งหมดปะทะกับแก๊งของ Sea Monster ปีศาจใต้ทะเลลึก มาดูกันนะครับว่าใครจะโหดกว่ากันก่อนรับชมคลิปก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่เจฟลีนะครับทุกคนเรามาดูพร้อมกันเลย Let's go สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับก็มาพบกับแก๊งของ Shin Sonic นะครับทุกคนหรือว่าแก๊งของโซนิคเทปนะครับทุกคนและนี่ก็คือเจ้า Shin Sonic เฮ้ยอะไรมาเนี่ยแกคือใครอ๋อจะขอกินแกก่อนได้ไหมฉันหิวใจเย็นเพื่อนเฮ้ยเรายังไม่ได้มาดูความสามารถของแกเลย นี่คือเจ้า shin Sonic ครับทุกคนโอเคเราจะให้มาสู้กับแก๊งของนี้นั่นก็คือ เอลแกนมาจาครับทุกคนทึบในทั้งหมด20ตัวไปเลยโอ้โห เป็นการต่อสู้แบบว่าสีเดียวกันเลยนะครับทุกคนโอเคมาดูพร้อมกันนะครับว่าการต่อสู้แบบว่า1ต่อ20ใครจะชนะ Let's go ฉันต้องชนะอยู่แล้วดูเข้าไปในป่าโอ้โอ้โอ้โหกระตุกเลยนะครับทุกคนโคตรโหดเรียบร้อยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือซากศพของแก๊งเอลแกนมาจาครับไอตัวนี้ทำไมโหดจังวะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวงั้นพี่เจฟลีจะขอเอาออกมาทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับทุกคนนี่ขนาด20ตัวยังไม่ไหวเลยอ่ะงั้น ตัวถัดมานะครับทุกคนก็จะเป็นเอาเป็นไอตัวนี้ นั่นก็คือชืบฉลามยักษ์ฉันคือเมกะโลดอนสัตว์ใต้ทะเลในตำนานฉันคือผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทะเล ไอตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ยฉันไม่เคยเห็นมันมาก่อนโอเคเดี๋ยวฉันจะกินมันเอง3 2 1ไป เจอกันยังเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ วันนี้ฉันจะกินฉลามอยู่พอดีเลยฉันขอกินฉลามหน่อยละกันนะเจ้าฉลามมานี่ฉันจะงับแกนี่แน่มานี่มานี่มานี่ฉันจะงับแก นี่แน่ตบไปหนึ่งทีโอ้ยกระเด็นเลย โอ้โหเมกะโลดอนของเรากระเด็นไปเลยนี่แน่ตบไปหนึ่งทีเรียบร้อยฮ่าพลังของฉันยังเหลือเยอะอยู่โอ้โห นี่ขนาดเจ้า shin Sonic แค่ตัวเดียวครับทุกคน สามารถเอาชนะกับแก๊งของเอลแกมาจาได้ครั้งละ20ตัวเลยเหรอเนี่ยโอเคตัวถัดมานะครับนั่นก็คือเจ้าโมซาซอรัสครับทุกคน หรือว่าเหมือนจระเข้เหมือนกับไดโนเสาร์ในตำนานครับทุกคนโอเค3 2 1ไป แฮ่ไอตัวนี้ฉันบอกเลยว่ากระจอกโอ้กระตุกเลยกระตุกเลยใจเย็นเพื่อนอะไรวะเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยหมดหรือยังยังไม่หมดยังหมดนี่มาดิมานี่มานี่ดีมานี่ดี มานี่ เรียบร้อยโอ้โหโมซาซอรัสก็คือแป๊บเดียวไม่รอดครับทุกคนโอเคตัวถัดมากันต่อนะครับ ก็คือสุดท้ายแล้วนั่นก็คือเจ้าเดอะบุ๊คครับทุกคนนี่โอ้เป็นปีศาจที่แบบว่าปากนี่โคตรกว้างเลยฮ่าฮ่ามานี่ฉันจะกินแกเองพวกเราลุมกินเนื้อมาเลย ก็มาสิไม่แน่ปากใครจะใหญ่กว่ากันแค่ดูนี่ปากฉันใหญ่กว่าแกเยอะเลยโอ้จริงด้วยครับปากของไอ้เจ้า shin Sonic คือแบบโคตรใหญ่เลยตบไปหนึ่งที กระทืบไปหนึ่งทีงับตบไปหนึ่งทีฮ่านี่แน่แกจงมาเป็นลูกสมุนฉันซะฮ่านี่แน่ตบไปหนึ่งทีแล้วก็ตบไปหนึ่งทีเรียบร้อยโอ้สรุปแล้วแก๊งของ Sea Monster หรือว่าปีศาจใต้ทะเลลึกไม่สามารถเอาชนะกับเจ้า Shin Sonic ได้นะครับโอ้เลือดยังเหลือเยอะอยู่เลยโอเคงั้นเรามาเพิ่มแก๊งของ Shin Sonic ทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับทุกคนมีอะไรบ้างเอ่ย ตัวถัดมาของเราก็จะเป็นตึ๊บนั่นก็คือเจ้ารูทเทปครับทุกคน นี่รูทเทปเฮ้ฉันคือรูทเทปนี่แม่สาวน้อยชุดขาวเฮ้ยนี่ความสามารถน่ะเหรอก็ดูเข้าไปในปากเหมือนกันความสามารถโอ้น่าจะเหมือนกันครับทุกคนโอเค ตัวถัดมาของเราก็คือ นี่เลยโอ้ยร่างปีศาจของ Shin Sonic ครับทุกคน เจ้าครู shin Sonic อ๋อใช่แล้วฉันคือร่างปีศาจที่แข็งแกร่งดูพลังฉันหน่อยดูพลังฉันนี่แน่โชว์ไปหนึ่งทีโชว์ไปหนึ่งทีโชว์ไปหนึ่งทีมีอะไรบ้างพลังแต่ว่าปากมันน่ากลัวมากเลยนะครับ โอเค ตัวถัดมาของเรากันเลยก็คือ super shin sonic ฉันคือ super shin sonic ที่โหดที่สุดขอดูพลังหน่อยสิทำอะไรบ้างพลังของแกนี่ตูมนี่ครับทุกคนพลังของมันคืออะไรอะนี่แน่มีเอฟเฟกต์ระเบิดออกมาด้วยนะครับ ในการตบหนึ่งครั้งก็มีเอฟเฟกต์ออกมาด้วยโอเค ตัวถัดมาของเรากันนะครับก็จะเป็นนี่โอ้โหฉันคือซูคิปเปอร์เทปนี่คือเจ้าซูคิปเปอร์เทปครับทุกคน ตัวโคตรใหญ่เลยนะครับนี่ความสามารถของมันนั่นเหรอใช่ก็คือดู เข้าไปในปากเหมือนกันโอ้ความสามารถดูดเข้าไปในปากเหมือนกันครับโอเค ตัวถัดมากันเลยก็จะเป็นเทลเทปบริได้บ้างเอ่ยเทลเทป บินได้ไหมบินได้นี่ไงบินได้บินไปเลยเพื่อนใช่แล้วฉันสามารถบินได้นี่เป็นไง ฉันมีเฮลิคอปเตอร์บินด้านหลัง เจ้าเทลเทปครับทุกคน เอฟเฟกต์ของมันก็จะเป็นระเบิดนะครับในการตบส่วน ulti ก็คือดูเข้าไปในปากเหมือนกัน ตัวถัดมากันเลยก็จะเป็นเจ้าการ์ตูนด็อกเท โอ้โหไอหมาดำเฮ้ยแกว่าฉันหมาดำปะเนี่ยฉันไม่ใช่หมาดำฉันคือการ์ตูนด็อกเทปความสามารถฉันแล้วก็ดูนี่นี่เอฟเฟกต์นี่ฮะเอฟเฟกต์ควันสีดำแล้วก็ดูเข้าไปในปากได้โอ้ยเหมือนกันเลยนะครับทุกคนอ่ะฮึบ โอเค ตัวถัดมากันเลยนะครับก็จะเป็น นี่ไงด็อกเตอร์เอกแมนเทปว่าไงล่ะเฮ้ยถึงฉันคือด็อกเตอร์เอกแมนเทปฉันคือผู้ที่สร้างหุ่นยนต์พวกแกมาเองแล้วฉันก็กลายเป็นเหมือนพวกแกเลยส่วน ulti ฉันก็แน่ๆเป็นระเบิดออกจากมือเหมือนกันแล้วก็ดูเข้าไปในปากได้เช่นกัน ตัวถัดมากันเลยครับ ก็จะเป็นเจ้า Dog Day Tape นี่ก็จะมีสร้อยคอด้วยนะครับทุกคนมี2เวอร์ชัน
ใช่แล้วฉันคือเจ้าด็อกเดย์เทป
ปึ๊บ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 เปิดหน่อย เปิดติตึ๊บตึ๊บตึ๊บมีเอฟเฟกต์สีส้มๆมาด้วยครับทุกคนนี่ไงส้มๆจากนั้นก็ ดูเข้าไปในปากได้เช่นกัน ตัวถัดมากันเลยนะครับก็จะเป็นนี่
ฉันคือ Shin Super Sonic ร่างสีฟ้าแต่ว่าสมองของฉันโดนอะไรยิงเข้ามาวะเนี่ย
โอ้โหสมองของมันครับเหมือนว่าโดนอะไรเหมือนปืนโดนปืนยิงครับทุกคนโอเค ร่างนี้แล้วก็เป็นร่างซุปเปอร์เหมือนกันครับไม่เอฟเฟกต์ก็เป็นสีเหลือง เป็นระเบิดแถมลอยได้ด้วยครับ โอเคตัวถัดมากันเลยก็จะเป็นเจ้าเช็คเทป
ฉันคือตัวแปลกประหลาดที่สุดแล้วแหละฉันว่านะฉัน มีหัวมีหูมีฉันมีหูด้วยแล้วเนี่ยเอ้ยใช่แล้วฉันมีหูด้วย ฉันคือตัวสีเขียว
ไอตัวนี้ก็น่ากลัวเลยครับทุกคนอ่ะเอฟเฟกต์เป็นสีอะไรเอฟเฟกต์นี่เอฟเฟกต์สีเขียวครับทุกคน เอฟเฟกต์ก็จะเป็นสีเขียวตามตัวเลยนะครับ โอเค ตัวถัดมากันเลยก็จะเป็น ใครเอ่ยใครเอ่ยนี่ไง แคทนับเทป
ฉันคือแมวปีศาจ
แมวปีศาจเทปความสามารถนั่นก็คือ ulti เป็นสีอะไรฮึบนี่ไฟสีแดง พลังคือไฟสีแดงแล้วก็ดูเข้าไปในปากได้เช่นกันครับ ตัวถัดมากันเลยก็จะเป็นนี่เอมี่เทป ตัวสีเขียว โอเคส่วนเอฟเฟกต์แล้วก็นี่เอฟเฟกต์ก็จะเป็นสีเขียวนะครับคนตามสีตัวเลย เอามาไว้ตรงนี้แล้วกันแทรกหน่อยแทรกหน่อยขอยืนแทรกหน่อยพื้นที่เต็ม ตัวถัดมากันเลยนะครับก็จะเป็นเจ้า Cartoon Cat Tape เมื่อกี้ Cartoon Dog Tape ครับอันนี้คือเจ้า Cartoon Cat เอฟเฟกต์ของมันสีอะไรฮึบโอ้ยเป็นสีดำฟ้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่โอเค เราเอามาวางไว้ตรงนี้กันเลยครับจืบโอ้ยสมาชิกคือแบบโคตรเยอะเลยนะครับนี่คือครอบครัวที่แบบน่ากลัวมากๆเลยตัวถัดมานะครับก็จะเป็นเจ้ายูนิคอร์นเทปมาจากสมาริคิสเตอร์ใช่แล้วจะคือ ยูนิคอร์นเทปไม่ดูได้ด้วยแล้วก็พลังฉันก็จะเป็นสีดำเหมือนเดิมโอ้อันนี้ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ครับฮึบๆไว้ตรงนี้แล้วกันโอเค ตัวถัดมาของเรานะครับ ก็จะเป็นเจ้า Dog Day Tape อีกแล้วนะครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นที่หูสั้นนะครับพลังสีอะไร พลังดูพลังหน่อยเพื่อนสีอะไรโอ้ยสีปกติไม่มีเอฟเฟกต์อะไร Dog Day เวอร์ชันนี้กับเวอร์ชันนี้นี่ หูยาวกับหูสั้นครับทุกคนแล้วก็สีตัวไม่เหมือนกันนะครับ โอเคตัวถัดมากันเลยก็จะเป็นและตัวสุดท้ายของเรานี่นาก็จะเป็นเจ้า แคทแนปเทปนะครับไอตัวนี้มีขอบตาที่ดำเหมือนหมีแพนด้าเลยนี่ไง เหมือนกันเลยนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ใส่ปลอกคอครับมีความคล้ายแต่ไม่เหมือน เรียบร้อยนะครับนี่คือแก๊งของ Shin Sonic ทั้งหมดเลยโอเคเรามาเจอกับแก๊งของ ไม่สัตว์ใต้ทะเลลึกโอ้โหจะสู้ไหวปะเนี่ยตัวโคตรเล็กกันทุกคนเดี๋ยวพี่เจฟลีขอขยายร่างให้กับมันหน่อยแล้วกันนะครับ ปกติร่างมันตัวเล็กให้ดูเหมือนว่าใหญ่ๆหน่อยฮึบชึบชึบใหญ่หรือยัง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  อึ๊บโอเคฮ่าฮ่า น้อยที่สุดฉันก็ตัวใหญ่แต่ว่าทำไมแก๊งของแกมันมาเยอะขนาดนี้วะเดียโอ้โหเยอะจริงๆครับแก๊งของ shin sonic ฉลามยักษ์นี้ขยายร่างต่อมาก็จะเป็นเจ้าโมซาซอรัส ขยายร่างยักษ์นี่โอ้โหร่างก็ใหญ่แล้วก็เจ้าเดอะบูบ ขยายร่างนี่เรียบร้อยครับทุกคนเดี๋ยวพี่เจฟลีขอเปลี่ยนฝั่งหน่อย ให้ตัวแก๊งของ shin sonic อีกหนึ่งตัวอยู่แบบว่าแก๊งเรนโบว์แล้วกันนะครับ โดนไหมโดนไหมโดนไหมไม่โดนโดนไหมโดนไหมโดนละโอเค เอาสองตัวนี้ อยู่แค่แก๊งสองตัวก็พอครับไม่ให้ตัวอื่นอยู่ด้วย แล้วก็เปลี่ยนสี กลับมาเดิมฮึบ ฮึบโอเคมา เรามาดูกันนะครับว่าแก๊งของปีศาจใต้ทะเลลึกปะทะกับแก๊งของ shin sonic น้องๆคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะเอ่ยใครคิดว่าแก๊งของเอลแกนมาจาจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลย และใครคิดว่าแก๊งของ shin sonic จะเป็นผู้ชนะก็คอมเมนต์2มาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ 3 2 1 Let's go ฉันขอกินไอตัวนี้ก่อนเลยละกันโอ้โหสู้กันแบบว่าโคตรมั่วทั่วไปหมดเลยครับ สู้กันแบบมั่วไปหมดเลยไม่รู้ว่าใครอยู่ฝั่งไหนแหละ ไม่แน่เปิด ulti อุ้ยใครร้องอุ้ยฝั่งนู้นก็มีครับทุกคน ฝั่งนู้นก็กำลังเดือดฝั่งนี้ก็กำลังเดือดเกาะกลุ่มการแย่งสองฝั่งขอดูฝั่งนี้หน่อย อันนี้คือยังไม่เห็นเพื่อนนะครับ มีใครอยู่บ้าง อุ้ยใจเย็นเพื่อนโอ้โหอุ้ยเอฟเฟกต์ระเบิดแน่แน่ แกไม่รอดแน่ไอ้แมวผีพวกเราลุมกินมันเลยไอ้เจ้าแมวผีตัวนี้โอ้ฝั่งนี้ล่ะ โอ้ยังไงยังไงยังไงงับหัวไปหนึ่งที ฝั่งนี้แหละโอ้เอฟเฟกต์ระเบิดเอฟเฟกต์ระเบิดโอ้โห อุ้ย แต่ว่าไอ้ตัวนี้ยังอยู่ครับยังอยู่ เอ๊ะทำไมแก๊งของนี้ไม่มาล่ะเพื่อนฉันเจอแล้วฉันจะกินไอ้เจ้าแก๊งโซนิกมานี่มานี่ฉันจะงับหัวของแกงับนี่ฉลามงับฉลามงับงับนี่พวกเรางับมาเลยโอ้โห โคตรดูเดือดเลยเฮ้ยงับงับแล้วก็งับนี่แน่ไม่แน่กิน แล้วก็งับโอ้เปิด ulti โอ้น่าจะเยอะเกินนะครับ ulti งับนี่แน่เอ้าฉลามของเราโดนเรียบร้อยเอ้าพี่แกมันจาก็ไม่รอดนะครับส่วนตรงนี้ล่ะเหลือใครบ้าง อู้สองตัวนี้ยังอยู่ครับร่างซุปเปอร์อ่ะ นี่แน่รายต่อมานั่นก็คือไอ้เจ้าแมวดำแกไม่รอดแน่มานี่ก่อนไอ้เจ้ายูนิคอร์นให้ฉันกินแกสก่อนงับเปิดหัวไปหนึ่งทีนี่แน่โอ้โหอันติทีเดียวคือหายไปเลย ต่อมาก็เจ้าไอ้เจ้าแมวดำแกไม่รอดแน่ไอ้แมวดำมานี่มานี่มานี่แมวดำ มานี่แมวดำมายังไงแมวดำมานี่โอ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ว่าไงใครเรียกฉันแมวดำวะเนี่ยเฮ้ยฉันไม่ชอบเลยแกเรียกฉันแมวดำงั้นหรอนี่กินหัวไปเลยงับหัวไปซะเลย เรียบร้อยครับอ่ะ โอเคครับตัวถัดมาอ่ะโอ้โหอยู่ไกลกันมากครับมองไม่เห็น นี่เพื่อนโอ้อีกแก๊งหนึ่งเลยครับอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เจอกันยังเจอกันยัง โอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มาแล้วโอ้โหมาตั้งแก๊งเลย ไอ้เจ้า Shin Super Sonic แกมาตัวเดียวแกไม่รอดแน่ซูคิปเปอร์จะก่อนไปเลยโอ้ยกี่ตัววะเนี่ยลุมแค่ตัวเดียวจะมาช่วยเราเพื่อนเฮ้ยแกทำเพื่อฉันกันเหรอนี่งับหัวไปหนึ่งทีมาดิ งับผมหนึ่งทีมาดิแล้วก็งับอีกหนึ่งทีหมดหรือยังยังไม่หมดเพื่อนยังไม่หมดเหลืออีกอยู่เหลืออยู่เหลืออยู่นี่ไง เช็คเทปเช็คเทปไม่ไอ้เจ้าแปลกประหลาดตัวเขียวฉันไม่ชอบแกเลยฉันจะกินแกนี่กระทืบ2-1ไปเลยเรียบร้อยครับ เหลือตัวสุดท้ายก็คือเจ้าเดอะบูฟยังไงเดอะบูฟของเรารอดไหมนี่โอ้ทีเดียวหายไปเลยเรียบร้อยผู้ที่ชนะก็คือแก๊งของ Shin Sonic นี่เลยนะครับโคตรโหดเลยโอเคครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่เจฟลีด้วยครับบ๊ายบาย